Lucky Fam Channel สวัสดีค่ะทุกค
เย
น Lucky Fam Channel นะคะ
้
วันนี้พบกับช่วงเรื่องกินขอให้
บอก
บอก วันนี้เราจะมาทำไอติมโอริโอ
โอ้
ง่ายๆเลย เราใช้แค่
ฟังดูน่ากินมากเลย
สองอย่างเท่านั้น นี่โอริโอ
อ่า
เนี่ยนะ
ประมาณห้าหกชิ้น
แกะออกมาแล้ว ใส่ไว้ในถ้วยละ
อืม
แล้วก็ นมจืด
นม
วันนี้เราใช้ของเมจิ มา วิธีการทำก็คือเอาโอริโอใส่ในถุงเลย แล้วเราก็จะบดให้เนื้อโอริโอเนี่ยละเอียด ใส่ไปโลด อ่ะ มาจ้ะ ดีจ้ะ อันนี้ก่อนเอา
นั่นนะมีจังหวะมีจังหวะโอเคเรียบร้อย
นะเป็นคนมีจังหวะตะโคนในหัวใจ นี่จ้ะ
ทำไมสิ อือหือ
ก็จะได้แบบนี้นะคะทุกคน แล้วเราก็เอาใส่ใช่แล้วค่ะ
อ๋อเราใส่เลยใช่ไหม
ใส่เข้าไปเลยจ้า เนี่ย
อันนี้สามอันครบพอดีเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
เราสองคนแล้วก็เจ้ากี้อีกหนึ่งตัวเนี่ย โอ้ย
<laughs> กี้อย่างชอบ กี้บอกฟินมากเลยจ้ะ
ชอบไม่ชอบไม่รู้อ่ะดูแล้วกัน
ฟินมากเลยจ้ะ
อ่ะชอบไม่ชอบไม่รู้อ่ะ
เป้า
เฝ้าทุกการกระทำหมดนะ
อืม
จะรอก่อนเนาะ รอก่อนนะคะ เสร็จแล้ว
อ่า เราใส่เนื้อโอริโอไปในพิมพ์แล้วเนาะแล้วเราก็ ใส่นมจืดลงไปเลยเขย่าก่อน
อ๋อใส่นมต่อเลย อืม
ฟังเสียงฟังเสียงฟังเสียง อือหือ
อื ม
เอ้ามีนี่ด้วยเหรอ
เออแต่คือไอติมเนี้ยโอ้โหเครื่องแน่นแบบ
อือหือ
แน่นตับอ่ะ
ไป ไปซื้อที่ร้านก็ไม่ได้เครื่องแน่นขนาดนี้นะคะ
อืม
ร้านนี้เท่านั้น
อ่ะเทใส่เหยือกดีกว่า
หนึ่งร้อยมิลลิลิตร ลองดูสิ โอเค มา จัดการลูก ไอติมโอริโอของเรา ไอติมโอริโอของเรา
โอ้
เนื้อแน่น แน่นเวอร์
โอ้
โอ้ร้อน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 
โอ้ อยากให้มันฟรีซตอนนี้แล้วกินเลยนะ
ใจเย็นๆปิดฝาเลยค่ะ เสร็จแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็คือเอาไปเข้าในช่องฟรีซ วัยรุ่นรออีกแล้วอ่ะ
ดูเขียดผู้มีแกก
วัยรุ่นรออีกแล้วอ่ะ พี่เปิดเปิดตู้เย็นให้แม่หน่อยสิลูก แช่ช่องฟรีซไว้เหมือนเดิมนะคะ
อ่าตำแหน่งเดิมเลย
ใช่แล้วค่ะ
โอ้ รอสัก
สี่ถึงหกชั่วโมงเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
ปิดไว้ก่อนไอ้เจ้าตัวนี้มาทำอะไร
เก้รอกินก่อนนะยังกินไม่ได้นะคะ ให้ดูดูสายตาเหลือบมองบนมีมองบน
ออดอ้อนนะเราก็แช่ในช่องฟรีซเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเรารอสัก สี่ถึงหก ชั่วโมงนะคะเดี๋ยวเราจะกลับมาดูกันว่าไอติมโอริโอของเราจะมีหน้าตาเป็นยังไงนะคะ
อยากกินแล้วสิวัยรุ่น
อีกกี้รอก่อนนะรอก่อนนะรอก่อนนะลูกนะบ๊ายบาย
A few moments later.
เอาละค่ะทุกคนครบเวลาห้าชั่วโมงแล้วที่เราเอาไอติมโอริโอแช่ในช่องฟรีซเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า
โอ้ยไหนดูดิ อยากกินแล้วว่า
ว่ามันจะแข็งหรือยังนะมันน่ากินหรือเปล่า
อะไรแข็งเหรอ
ไอติม อันนี้ลูกค้าใช่ไหมคะลูกค้านั่งลงก่อนโอเคลูกค้านั่งลงนะลูกค้าอยากกินอะไรอ่ะแท่งละห้าบาทห้าบาท
อือฮะนั่งรออย่างเดียวนะจ๊ะ อืม
ปะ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  ขอแกะก่อนนะ แกะก่อนนะอันนี้เป็นอะไร
โอ้โห
เต้าเหมียวเต้าเหมียวโอริโอ
หมุนสิค่อยๆหมุนให้ดูหน่อยสิ
แช่
อ่าฮะ
เป็นเต้าเหมียวโอริโอขอชิมก่อนนะ อืมอร่อยมากเลยค่ะทุกคน
อร่อยไหม
อืม เนื้อโอริโอมันเยอะกว่าร้านที่เราไปซื้อกินอีกนะเนี่ย
อืมดูไหนดูเนื้อมันดิ โอ้โอ้หักโอ้ย
เออ อือหือ ฟินมากเลยค่ะ
อืม
บ้า
อร่อยจริง โอริโอเน้นๆเลย
ไม่คืออะไร
รอค่ะรอก่อน
อื
รอก่อนรอก่อนอือหือ
ม น่ารักอะไข่แกงกี้เนี่ย อืม
นี่นะแล้วก็แบ่งคุณคนละอันเลย
ใช่ อันนี้หมาหมาหมา
เอ้ยมีของป้าด้วยดิ
อ้าวเหรอ อืม
แต่มันอร่อยจริงๆเนาะมันเป็นโอริโอเน้นๆเลยอะกับนม
โอ้ย อร่อยมาก
ตามสโลแกนเขาอะบิดครีมจุ่มนม
ครีมครีมโอ้
พลัส
ฟินมากค่ะทุกคน
อือหือ ไหนไหน
แล้วต้นหนูกินเปล่า
อีกอันหนึ่งของป้านะ
เอาต้นหนูอ่ะ
เข้าที่เข้าที่
ต้นหนูนั่งลงดิ นั่งลงค่ะรอก่อนสิ รอก่อนรอ
รอก่อน
อิจฉา อร่อยอ่ะเนี่ยอร่อยอ่ะเนี่ย
นี่
ที่เหลือ อืม
โอ้ยดูซิมันอร่อยขนาดไหนเนี่ย มันกินไม่พักเลยนะ ฮะ
แซ่บเวอร์อะพี่ หมดยังอ่ะ
อร่อยปะครับอร่อยปะครับ
อร่อยมาก พี่บอกแซ่บอีหลี
อ่ะ ปล่อยเขากินไป
เอาวิธีง่ายๆนะคะเราก็ไปซื้อโอริโอมาเนาะ
อือหือ
แล้วก็มาบดบดบดให้มันละเอียดเทโอริโอใส่ในแม่พิมพ์เนาะ
อือหือ
แล้วเราก็เทนมจืดใส่ไปในแม่พิมพ์ง่ายมากๆเลยค่ะวิธีนี้
อือหือนี่
ใช้แค่สองอย่างเท่านั้นเอง ใช้แค่สองอย่าง มีโอริโอกับนมจืด อร่อยมากจริงๆ
จบเลย อร่อยจริง
รู้ เดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนได้ไหม
ไม่ได้ อันนั้นของป้า
อ่ะ อ๋อเหรอคะ อ่ะ ใครชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืม
กดไลค์
กด subscribe และกดกระดิ่งกริ๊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 งให้พวกเราด้วยนะคะ
กิงกิงกรุงกรุงกริง อือหือ
ใครอยากให้ทำไอศครีมทำไอติมอะไรอีกก็
แปลกๆอะไรบอกมาได้เลยนะถ้ากินได้อะ
ใช่รสอะไรกลิ่นอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะเดี๋ยวเราจัดให้ค่ะ
เดี๋ยวจัดให้ เพราะว่ายังไงอ่ะ เรามี
นี่
ผู้ชิมที่ดีอยู่แล้ว
นี่ไง
ใช่ไหมเกะ
เอ๊ะเป็นผู้ชิมอ่ะ
เราเป็นผู้ชิมที่ดีอยู่แล้วเนี่ย
อร่อยมากไอ้กี้อ่ะ
โอ้
กี้บอกอร่อยมาก
ย ทุกงานนะเราเนี่ย
โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายจ้า
โอ้โห
เยี่ยม
เกลี้ยงเลยไม่ทันไร ไม่เหลือ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งกิ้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 งให้พวกเราด้วยนะ